ขอบคุณนะครับสมเด็จเดโจฮุนเซนที่ดูแลพวกเรานะครับทั้งหมด อดิศรเพียงเกตนะครับ พวกเราวิสาคันทัพนะครับไพจิตรอักษรณรงค์และอีกหลายคนรวมทั้งวันนี้ได้ให้แผ่นดินถิ่นเกิด มานะครับมาแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรก็ มาเป็นพระเอกในวันนี้นะครับขอร้องเพลงที่ผมแต่งชื่อเพลงว่าอคุณสมเด็จเดโจฮุนเซนครับ
ครับท่านอดิศรเพียงเกตจะร่วมร้องเพลงด้วยนะฮะอาจารย์ประชันจากวังสามหมอนะครับไปที่รถนะฮะอาจารย์ประชันนะครับ
เปิดได้เลยครับ
ประธานเอเชียอัปเดตครับ
กัมพูชาได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยครับ ทหารกัมพูชานะครับได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยที่บริเวณแนวชายแดนด้านปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 14:40 น.โดยทหารกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองคนา ก่อนการปะทะจะเริ่มหนักขึ้น1ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 นะครับ
เดือดอีกครั้ง กัมพูชาเปิดฉากถล่มไทย
เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกรานอุดมการณ์ประชาชน สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน สมเด็จฮุนเซน สม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ